I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home. I will carry you home. I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเตยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เตยจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวในตำบลหนองบอนค่ะ เป็น Day Trip หนึ่งวันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
I will carry you home.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สำนักสงฆ์เกพริตาโพธิวิหารนะคะ หรือหลวงพ่อหยกขาวค่ะ ที่ทำจากหยกขาวทั้งก้อนจากประเทศพม่าค่ะ แล้วเราจะพาทุกท่านขึ้นไปกราบสักการะท่านข้างบนค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ เจ้าพ่อห้วยใหญ่ของเรานะคะ เป็นที่นับถือแล้วก็คนที่แวะเวียนไปมานะคะ ในตำบลหนองบอนจะมากราบสักการะท่านค่ะ เพื่อที่จะมาขอพรสำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมากราบไหว้สักการะท่านค่ะ รูปเหมือนของท่านนะคะทำมาจากไม้ตะเคียนทั้งต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบสักการะกันค่ะ
I will carry you home.
I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านบ้านเตี๋ยวโฟกี้ค่ะ เมนูแนะนำที่นี่นะคะ ก็จะมี เล็กแห้งต้มยำค่ะ แล้วก็โคต้มยำ แล้วก็หมูน้ำตกค่ะ ถ้ามาที่นี่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนต้องมาลองชิมโคต้มยำค่ะ เป็นเมนูเด็ดของที่ร้านนี้ค่ะ
I will carry you home. I will carry you home.
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่สะพานแขวนท่ามะตูมค่ะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งในตำบลหนองบอนค่ะสำหรับสาวกนะคะที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าเช็คอินนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ แล้วเรายังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลย เช่นล่องแพค่ะ เราจะพาทุกท่านไปล่องแพกันค่ะ
I will carry you home.
I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home, carry you home.
I need you to know I will carry you home, carry you home.
หลังจากที่เตยนะคะ พาทุกท่านนะคะ ไปกราบสักการะบูชาหลวงพ่อหยกขาวนะคะ ยังมีวัดท่าแยก ซึ่งในวัดท่าแยกของเรานะคะ ยังมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ที่เตยยืนอยู่ทางด้านหลังนี้เลยนะคะ
I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. I will carry you home. I will carry you home.
และนี่นะคะก็คือวิหารพระครูปิยสารคุณหรือหลวงปู่เย็นค่ะ ที่สังขารสรีระของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าแยกค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นสถานที่สุดท้ายนะคะสำหรับ One Day Trip กับเตยนะคะ ที่นี่ค่ะ บ้านเพื่อนคาเฟ่ค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศยามค่ำคืนสำหรับวันนี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home. I will carry you home.